สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ บอยพาเที่ยวครับท่านผู้ชม วางแผนไว้ว่า จะพามาเที่ยวน้ำตกนะครับ ที่ไหนได้ครับหลงทาง โอ้โห ท่านผู้ชมดูครับ นี่บ้านร้างครับบ้านร้าง นี่ฮะ หลงทางหลงทางเข้าป่าครับท่านผู้ชม ยังไงครับ ตอนนี้ บ่าวใต้หลงครับ แล้วน้องสาวก็ไม่รู้ไปไหนหลานก็ไม่รู้ไปไหนครับ เดี๋ยว ขออนุญาตตามหาน้องสาวกับหลานก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ครับตอนนี้หลงป่าป่าจริงๆครับ นี่ฮะ ดูฮะ โอ้โห โอ้โห นี่ฮะหลงป่า ไม่มีคนเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ทำยังไงดี เดินไปทางนี้ดู โอ้ น้องสาวอยู่ไหนเนี่ย ฮะ ป่ารก อุ้ยท่านผู้ชม บ่าวใต้เห็นน้ำตก บ่าวใต้เห็นน้ำตกท่านผู้ชม เฮ้ย ในป่าลึกขนาดนี้มันมีน้ำตกได้ไง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูจะพาไปดูครับ จะพาไปดูไม่รู้จะสวยไหม รอลุ้นกันนะครับบ่าวใต้ไม่เคยมาแล้วก็หลงมาที่นี่ครั้งแรกนะฮะ โอ้ไปดูครับไปดูไปดูด้วยกัน นี่นะฮะ โอ้โอ้ นี่ฮะ เป็นน้ำตกครับท่านผู้ชม ว้าว ว้าวน้ำตกครับท่านท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เดี๋ยวน้องสาวบ่าวใต้อยู่ไหน เฮ้ย ต้องตามหาครับ ต้องตามหา โอ้มันเป็นป่า ขึ้นทางไหนเนี่ย ไปทางไหนดี ตรงนี้ยังพอมีทางอยู่ เดี๋ยวเราเดินกันไปทางนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ครั้งแรกที่บ่าวใต้หลงป่านะครับท่านผู้ชม แต่ มาเจอน้ำตก น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เมื่อสมัยก่อนแน่ๆครับ เป็น โอ้เหนื่อย เป็นน้ำตก บ่าวใต้ได้ยินเสียงน้ำตกอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกัน ไม่มีคนอยู่ในนี้เลย นี่โหท่านผู้ชม เพื่อนๆครับ บ่าวใต้เจอน้ำตกครับ น้ำตกสวยมากๆโอ้ยน้ำใสน่าเล่นเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูฮะ ว้าว โอ้ สุดๆไปเลย น้ำตกน่าเล่นมากครับน้ำใสสุดๆเลย ว้าว สุดยอดเลยเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งครับ มาฮะเราขึ้นไปทางนี้ดู พี่ฮะ ดูครับท่านผู้ชมครับ โอ้ มันเป็นโขดหินใหญ่ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ โอ้มันอันตรายมากๆเลย เดี๋ยว บ่าวใต้จะมาเก็บบรรยากาศในป่านี้ก่อนที่จะ เดินออกไป นะฮะ โอ้ บรรยากาศสวยมากๆน่าเล่นมากๆเลยแต่ทำไม น้ำตกที่นี่ถึงไม่มีคนมาเที่ยวทำไมทิ้งร้างแบบนี้ครับท่านผู้ชม โอ้ น่าเสียดายมากครับเพื่อนๆ โอ้ ไปฮะไปต่อ แต่เมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยว ไปทางไหน นี่ไง เจอแล้ว เจอน้องสาวกับหลานแล้วครับ โอ้ยเราหลงป่าครับท่านผู้ชมครับ โอ้ โอ้ย เราหลงป่าครับ โอ้ โอ้ย บ่าวใต้รอดแล้วท่านผู้ชมบ่าวใต้รอดแล้ว เดี๋ยวไปดูเดินหาอีกที่หนึ่ง บ่าวใต้ได้ยินเสียงน้ำตกอีกที่หนึ่งครับ มันจะสวยงามไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่นึกคิดเลยนะฮะว่าบ่าวใต้จะมาหลงป่าอยู่ที่นี่ นะฮะครั้งแรก ที่ จะไปน้ำตกอีกที่หนึ่ง แต่กลับหลงป่าครับท่านผู้ชมครับ โอ้นี่ฮะเห็นไหม มีสะพานเปลวร้าง บ่งบอกว่า ไม่รู้ กี่ร้อยปีกี่พันปีกี่พันปีแล้วกับสะพานนี้ที่ไม่มีคนมาเดินเลย นะครับ ดูครับสะพานร้าง โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไร โอ้น้ำตกสวยมาก น้ำตกออกจากร่องหินสวยมากครับ สวยมากๆเลย นี่ฮะ อ๋อ ท่านผู้ชมดูครับโอ้โห สวยจริงๆ โอ้ ว้าว ที่บ่อใต้เห็นนะฮะก่อนเข้ามาที่นี่ชื่อว่าน้ำตก หนานรูดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวใต้กับน้องและหลาน ออกจากป่าก่อนครับ แต่ยังไงใครที่เข้ามารับชมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องบอยพาเที่ยวด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะฮะสำหรับวันนี้ บ่าวใต้มาหลงป่าจะไปน้ำตกอีกที่หนึ่งแต่มาโผล่ที่ป่าที่นี่ น่าจะเป็นน้ำตกที่ไม่มีไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวแล้วนะครับผมมันทิ้งร้างที่จริงน้ำตกสวยมากๆเลยครับน่าจะมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้กับบ่าวใต้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบอยพาเที่ยวด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ